สวัสดีค่ะยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ พามาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ป่าเห็ด เห็ดขาส้มค่ะเห็ดขาส้ม เห็ดมันปูขาส้มพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ มันตะดอกใหญ่ๆ เอ๊ะ เตรียมนี่นี่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน เห็นบ่พี่น้องจ๋า เอ้ยเฮีย มีแต่งามงาม วาดมาหลายแล้วแต่ เอ้ยเต็มเลยพี่น้องเลย นี่มันอยู่ป่ามองมันมีมัน มีเสเก็บบัดนี้พี่น้องมีบักเห็บบัด จะมาเข้ากันกักคักซะ อืม นี่ นี่พี่น้อง คักมีแต่ดอกยังไง เปี้ย อะไปอาบน้ำเอาเนาะพี่น้องเนาะ มีหอดเทียนกับฝ้าวไปอาบน้ำเอา ต้นอันนี้อันนี้มันจะมีบักเห็บเด้อพี่น้อง บักเห็บบ้านเพิ่นเห็บเป็นพิษเด้อ กัดเฮานี่พี่น้องเอ้ยอันตราย ถึงแก่ชีวิต สามารถเห็นเฮาเก็บป่วย ปลาฮัดลงหาได้มัดบ่เนี่ย ไปหอดบ้านนี่ต้องเฝ้าอาบน้ำทันทีเลยพี่น้องเนี่ยต้นอันเนี้ยร้ายเป็นตาหนายเนี่ย เห็บ อืมมึง ต้องฉีดวัคซีนเหมือนได้พี่น้อง โอ้ยฮานิมัด ฮานิมัดเงานี่ มันเฒ่าแล้วมึงเนี่ย เพื่อ เฒ่าเต็มอยู่นี่พี่น้อง โอ้ยเห็ดฮาริมัด แก่หมดแล้วค่ะ อืม แก่หมดแล้วแก่หมดแล้ว ยายจอยมาเนี่ยยายจอยไม่หอดบ้านยายจอยอาบน้ำก่อนเลยดิพี่น้อง ว่ายายจอยบ้านย่านบักเห็บเนาะ แต่ว่าย่านก็สิจังได เราอยากมาเนาะ อืม เพราะว่าป้าหมู่บ้านนี่มันเป็นมีต้นอันนี้หลายเนี่ยต้นนั้น คือบ่พักกูดบ้านเฮาเนี่ย บักเห็บมันที่จับน้ำมึงสิล่ะบักเห็บตัวน้อยๆบักเห็บคือบักเห็บหมาน่ะล่ะขา เงาๆนะ ไม่หอดบ้านกับฟ้าวอาบน้ำ ล้างตนล้างโตแล้วพี่น้อง ไม่ต้องเฮ็ดแนวอื่นก่อนอาบน้ำก่อนเลย อืมหลายคัก อืม นี่ หลายอีหลีดิแต่ดอกงามๆเอ๊ะ เป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้อง มันนั่งกรอบๆตลอดเนาะ เก็บง่าย เป็นสันเป็นสันอยู่พี่น้อง <laughs> หลายหายหลายขาด เพียเห็นบ่ เป็นสันเป็นหลืบอยู่ ไอ้จอยกับบ่ค่อยอยากนั่งปานใดหรอก แต่ว่ามันก็จำเป็นมันอยู่อันตีนเขามันอยู่อันไล่เขา นั่งหลายกับบ่ดีพี่น้องบักเห็บมันไต่ขึ้น เห็บน้อยตัวนี้น้อย คันผู้ใดแพ้นี่ อันตรายถึงนั่นดิพี่น้องเอ้ย บักเห็บนี่ นั่นไง ส่วนมากคนก็ย่านบักเห็บนี่ล่ะ ที่เพิ่นบ่เข้าป่าเนาะ เพิ่นย่านบักเห็บ แต่ยายจอยบ่ย่านดอกยายจอย ฉีดวัคซีนแล้ว ฉีดวัคซีนแล้วก็เมียหวานอาบน้ำเลย เพียพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย แต่เห็ดขาส้มเต็มเนี่ยเห็นบ่ ผู้เจ้าเห็นบ่ เป็นหลืบเป็นหลืบจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ยายจอยก็ใส่ไม้เท่าคำขึ้นมาดิ เออนี่ไม้เท่ายายจอย โอ้ มันแต่เห็ดเผิงดิมัน เห็ดเผิงเพิ่นเน่า เรามีผู้กินมัน ทางลงพี่น้อง ทางลงเขา มันมีเขาหลายหน่วยมันมี สี่ผักคุณพี่น้อง นี่ผักที่สองยายจอยขึ้นมา ผักที่สองผักแหลกที่พุ่นนี่ผักสอง ผักสามทางเทิง ผักที่สามแล้วกันเนาะมีอยู่สามผัก เขาลูกเดียวมีอยู่สามผักพี่น้องเป็นสันเป็นสัน
Soll ich die Pilze nehmen?
อืม
Soll ich die Pilze nehmen?
อืม น้องเฮ็ดข่อยเห็นบ่ บักหลาย ปลาเห็ดพี่น้อง น่ะพี่ดีกว่า หก ย่านบักเห็บตั้งหันหกโคตร